อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในปุพพารามทรงปรารภซึ่งพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะตรัสแล้ว ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ายัสสินทริยานิดังนี้เป็นต้น ประโยคเก็งที่21หน้า63ดังจะกล่าวโดยพิสดารในสมัยหนึ่งอันว่าพระศาสดาผู้อันพระมหาสาวกแวดล้อมแล้ว ประทับนั่งแล้วในภายใต้แห่งปราสาทของมิคารมารดา ในดิถีเป็นที่ยังสงให้รู้ทั่วใหญ่ ในสมัยนั้นอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะย่อมอยู่ในอวันตีชนบททั้งหลาย ก็อันว่าพระเถระผู้มีอายุนั้นมาแล้วแม้แต่ที่ไกลย่อมยกย่องซึ่งการฟังซึ่งธรรมนั่นเทียว เพราะเหตุนั้นอันว่าพระมหาเถระทั้งหลายเมื่อนั่งนั่งเว้นแล้วซึ่งอาสนะเพื่อพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะ อันว่าท้าวสกาผู้พระราชาแห่งเทพเสด็จมาแล้วกลับด้วยบริษัทคือเทพจากเทวโลกทั้งหลายสอง ทรงบูชาแล้วซึ่งพระศาสดาด้วยวัตถุทั้งหลายมีของหอมและระเบียบ อันเป็นทิพย์เป็นต้นประทับยืนแล้ว ไม่ทรงเห็นแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่ามหากัจจายนะ ตรัสแล้วว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้าของเราย่อมไม่ปรากฏ เพราะเหตุไรหนอแล ก็ถ้าว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นพึงมาไซอันว่าการมาแห่งพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นการดีแลย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระเถระมาแล้วในขณะนั้นนั่นเทียวแสดงแล้วซึ่งตนผู้นั่งแล้วบนอาสนะของตนนั่นเทียว อันว่าท้าวสกะทรงเห็นแล้วซึ่งพระเถระทรงจับแล้วที่ข้อเท้าทั้งหลายมั่น